การปฎิบัติตัวเมื่อใส่เฝือกและอาการผิดปกติที่ต้องรีบมาพบแพทย์ การใส่เฝือกเป็นวิธีการรักษาสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูก ข้อ เอ็น และกล้ามเนื้อ ช่วยพยุงกระดูกและกล้ามเนื้อที่ได้รับบาดเจ็บ ลดอาการปวด บวม ลดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อ และช่วยป้องกันไม่ให้กระดูกที่จัดเรียงแล้วเกิดการเคลื่อนที่ หรือใส่เพื่อลดการเคลื่อนไหว และป้องกันการบาดเจ็บเพิ่มเติมก่อนที่จะทำการรักษาโดยการผ่าตัดต่อไป การดูแลเฝือก 1-2 วันแรกหลังใส่เฝือก ในขณะที่เฝือกยังแห้งไม่สนิท ควรปฏิบัติดังนี้ คือ 1. ทำให้เฝือกแห้งเร็ว โดยอยู่ในที่โล่ง อากาศถ่ายเทสะดวก ไม่อับชื้น หรือใช้พัดลมในการช่วยเป่า 2. ป้องกันเฝือกแตก หัก หรือบุบ โดยวางบนวัสดุที่นุ่ม เช่นหมอนหรือฟองน้ำ ควรประคองเฝือกในขณะเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการใช้นิ้วกดหรือบีบเฝือก การดูแลเฝือกเมื่อเฝือกแห้งดีแล้ว คือ 1. ดูแลไม่ให้เฝือกเปียกชื้นหรือสกปรก เช่น การใช้ถุงพลาสติกหรือพลาสติกห่ออาหารหลายชั้นหุ้มเฝือกขณะอาบน้ำหรือโดนน้ำ 2. ไม่ควรเดินลงน้ำหนักหรือเดินบนเฝือกยกเว้นแพทย์อนุญาต 3. ห้ามใช้วัสดุใดๆแหย่เข้าไปภายในเฝือก เพราะอาจจะทำให้เกิดบาดแผลได้ หากมีอาการคันภายในเฝือก ให้ใช้แป้งโรยหรือสเปรย์ฉีดเฝือก 4. ควรยกแขนหรือขาที่เข้าเฝือกสูงเหนือระดับหัวใจเพื่อลดอาการบวม ขณะนั่งหรือนอนให้ใช้หมอนหนุนใต้แขนหรือขาข้างที่ใส่เฝือก 5. ควรเกร็งกล้ามเนื้อที่อยู่ใต้เฝือกบ่อยๆ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และเคลื่อนไหวข้อต่างๆที่อยู่นอกเฝือกสม่ำเสมอ อาการผิดปกติที่ต้องรีบมาพบแพทย์ มีอาการปวดแสบปวดร้อน อ่อนแรง อัมพาตขยับไม่ได้ มีสีผิวที่ส่วนปลายซีด มีอาการบวมตึงเนื่องจากเฝือกแน่นเกินไป ผิวหนังเย็นซีดมากกว่าข้างที่ปกติ